เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และนี่คือเกม eki Station ดูหน้าเกมก็รู้แหละ ไม่ต้องบอกหรอกนะครับ ว่าเป็นเกมแนวอะไร เป็นเกมแนวที่ผมอยากเล่นลง Channel มานานแล้วนะครับ แต่ว่า ใจไม่หาดหาญพอ แต่วันนี้เอ่อทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงและ ช่วยเห็นไหมยังไม่ทันเริ่มเสียงสั่นละ แต่จากนี้ทุกอย่างไปก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงและ move on เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ เอาละฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวไม่ทันรถไฟรอบสุดท้ายนะเนี่ย โอเค ครับเนื้อเรื่องไปเกี่ยวกับอาว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะที่มา ทำงานจนดึกจนดื่น และเอ่อต้องรีบกลับบ้านก่อน รถไฟเที่ยวสุดท้ายนะครับ อ๋อ รถไฟรีบรีบวิ่งเอออะไรอะ เอาดู ต้องต้องซื้อตั๋วป่ะต้องซื้อตั๋วครับผมเคยไปญี่ปุ่นเขาต้องซื้อตั๋วด้วยซื้อตั๋วครับ ไม่เห็นซื้อเลย อาจจะไม่ต้องซื้อนะฮะอาจจะเดินไปได้เลยเฮ้ย โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยเฮ้ย ไม่อยากเชื่อเลยมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับฉันเนี่ยโอ้ไปไม่ทัน เดี๋ยว แล้วฉันจะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ยโอ้ my god นานิคูเด เอา รถไฟทิ้งไปแล้วฮัลโหล เอา ชิบหายนะครับทุกคน อุ้ย ใครอะ อ๋อน่าน่าจะเป็นลูกค้าครับน่าจะเป็นลูกค้าเดี๋ยวเราเข้าไปคุยครับ เออเออ school girl เออหนู โก เฮ้ยหลบไป อ๋อไม่ใช่เขาเรียกว่าไปให้พ้นไปให้พ้นหลบไปเหรอวะเอ้าทำไมอ่ะ เอาแล้วแล้วเราต้องทำไงครับ เอ้า รถไฟมันไปบ่ได้แล้วบ่ เฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์ว่าไปโทรศัพท์โทรหา ที่บ้านมารับก่อน เออแบบว่าเฮ้ยมึงมารับกูหน่อยอะไรเงี้ยอ่า โทรโทร เอาไม่มีตังค์ครับไม่มีเหรียญครับต้องหาเหรียญมาเพื่อจะโทรหาแท็กซี่ โอเคเราหาเหรียญจากไหนอะ ตู้กดน้ำเหรอ เกี่ยวป่ะนี่คือเองมารถไฟนี่เองไม่มีเหรียญเหรียญบงเหรียญบาทอะไรอย่างเงี้ยเลย เออเฮ้ยอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะเห็นไหมแบบเฮ้ยยังไงเหรียญอ่าโหโคตรโชคดีเลย มีคนทิ้งเหรียญไว้ตรงนี้ด้วยโอเคครับ เดี๋ยวเราเอาเหรียญไปโทรเรียกแท็กซี่ครับ อ่าฮัลโหล เอาใส่ไงอ่ะเออหรือเหรียญมันเม็ดใหญ่ไปป่ะ <laughs> เม็ดใหญ่ไม่ หมายถึงว่าเหรียญมันอันใหญ่ไปมันเปิด inventory ได้ไหมไม่ได้ครับเปิดไม่ได้ เออเออคุยกับน้องน้อง เออ leave me alone เออก็ไม่ได้อยากจะยุ่งก็แค่แบบว่ายืมตังค์หน่อยนี่หรือเปล่า คือผมรู้สึกวังเวงไปหมดเลย <laughs> เออไปทางโน้นทางโน้นมีอะไรป่ะ เดี๋ยวไปให้สุดทางก่อนนะครับอยากรู้ว่ามีอะไรไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรวิ่งไปสุดทางก็ไม่เจออะไร เราได้เหรียญมาแล้วไม่ใช่หรอแล้วเราต้องเอาไปหยอด อันเนี้ย สำรวจก่อน สำรวจก่อนนะเผื่อมี เอ้ย อ่า นี่นี่นี่โอเค อ๋อ ต้องหาเหรียญเพิ่ม อ่า ในที่สุดฉันก็โทรหาแท็กซี่ได้สักที นานี่จะได้เรียกแท็กซี่มารับกลับบ้าน อ๋อ ตังค์ไม่พอ โอเค เอาละ อ่า จะมาถึงในอีกสองนาทีครับ นะครับ แท็กซี่ครับ ระหว่างนี้เราก็ รอ แท็กซี่นะฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ไม่มีไม่เกี่ยว งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรอในสถานีแล้วกันนะครับ โห บรรยากาศมันวังเวงมากเลยวะทุกคน ขนลุกไปหมดเลย อีน้องคนนี้ก็ยังซื้อน้ำไม่เลิก ไม่ใช่น้ำนี่เขาเรียกเครื่องขายตั๋ว เราคุยกับนางได้ไหม อย่ามาคุยกับฉันนะ โอเค โอเค ไม่คุยก็ได้วะ แท็กซี่นานจุง โอ้โห ไม่เคยรู้สึกว่ารอแท็กซี่นานขนาดนี้มาก่อน หิวน้ำ ซื้อซื้อน้ำกินได้ไหม <laughs> ตังค์หมดแล้วครับ ซื้อน้ำไม่ได้ โอเค เราก็เดินเล่นครับ แถวนี้เล่นมือถือไหม เล่น อาร์ โอ วี รอ นั่ง นั่ง นั่งไม่ได้ครับ นั่ง นั่ง นั่งไง นั่งไม่ได้ครับ ได้แต่เดินไปเดินมา มาไม่ทันรถไฟเที่ยวสุดท้ายนะครับนี่ ขนาดนี้ ผมอยู่ที่สถานีอิกิ มันวังเวงมากๆเลย เฮ้ย แท็กซี่มาแล้ว จะได้กลับบ้านสักที วันนี้ทำโอทีซะดึกเลย แท็กซี่ครับ แท็กซี่ครับ เอาไปไหนอะแท็กซี่ แท็กซี่ อ๋อ อ๋อ ไปกลับรถ ไปกลับรถ <laughs> อ๋อ มี มีมารยาทนะครับ เขาไม่ขับมาจอดตรงนี้เลยนะ เออ อ้อมมา แล้วก็ อ่า ขึ้นครับ แท็กซี่ครับ อ่า ไปแล้วกู อ่า กลับมาอ่ะ เอ๊ะ เอ้า สองในห้า อ๋อ มีฉากจบหลายแบบเหรอ ฉันทำได้แล้ว ในสุดฉันก็กลับบ้านได้ ถึงจะต้องฟังวิทยุน่าเบื่อบนแท็กซี่ ก็เถอะนะ นานี้ อ๋อ มีหลายฉากจบด้วยครับ อ๋อ โอเค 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 เดี๋ยวลองอีกสักเพลงหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองไม่เรียกแท็กซี่ดูนะครับ มา รถไฟ You gotta be kidding me ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับฉันได้อย่างไร อะไรอะรถไฟมา และฉากจบมีตั้งห้าฉากจบด้วยนะ แล้วเราจะหาฉากจบจากไหนนักหนาวะ <laughs> เออเฮ้ย มันมีตรงนู้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมวิ่งไปตรงนู้นก่อนนะ เออ อาจจะมีอะไรอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ อ๋อ มันเป็นที่จอดรถจักรยาน โอ้โห ไม่มีจักรยานเลย วังเวงโคตร คือถ้าตามความจริงเนี่ย <laughs> มันก็ไม่มีใครเดินมาแถวนี้เลยนะเนี่ย เอาจริง ไม่มีเลยฮะ ไม่มีอะไรเลย โอ้โห กูเสียว <laughs> หันหลังมากูกลัว แบบว่า jump scare ตกใจ ขี้แตกหมดเลยครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปใน station ก่อนนะฮะ อ่ะ ไหนบอกเกมน่ากลัว ชิวๆอ่ะเธอเอ้ย แต่เราก็นึกว่าจะมีอะไรแบบว่า สุดมากกว่านี้ไม่มีเลยเลย แล้วอีน้องคนนี้มันคืออะไรครับ คุย คุย stop หยุดนะ อ่า หยุดหยุดหยุด เราเรากวนเขาได้ไหม <laughs> เรากวนน้องเขา น้องบอกปล่อยกู กูจะซื้อตั๋ว น้องมันรถไฟไปแล้วน้อง น้อง น้องเอ้ย เออ ฉัน เออ ไม่อยากคุยด้วย เออ ไปไกลเลย อ่า โอเค เดี๋ยวอ่านหนังสือรอนะ หนังสือนำเที่ยว โอ้โห อันนี้ดูจากเส้นรถไฟแล้วน่าจะเป็นแถวโตเกียว <laughs> นะฮะ รถไฟโตเกียวมันยุ่งเหยิงแบบนี้แหละ งงมากตอนไปแบบว่าไม่รู้จะต้องไปไหน เออ go away ไปพ้นเลย อะไรวะ ก็คุยด้วยนิดหน่อยมันเหงาไง เฮ้ย แต่ถ้าทำตัวแบบนี้เขาจะหาว่าเราเป็นพวกแบบโรคจิตไหม เออ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ผมไม่ใช่พวกโรคจิตนะครับ น้อง ฮัลโหล ฮัลโหล นี่เราทำอะไรไม่ได้แล้วเหรอ คือนอกจากเก็บตังค์แล้ว ว้าย <laughs> อ้าเจ้า my god บางเวลาเอ่อคนเราก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับผีมากหรอกนะ <laughs> ไม่ควรไปเล้าหรือมาก อีห่าลากกูตกใจน้องหลอกกูซะแล้ว คือแบบว่าผมผมพูดไปออก โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูในวันนี้ด้วยนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นเพียงแค่วิดีโอหอมปากหอมคอนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมมีเกมที่อยากเล่นอีกหลายเกมเลยนะฮะ แต่ขออนุญาตดองไว้ก่อนแล้วกัน ตกใจนะครับ ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ และถ้ามีเกมน่ากลัวน่ากลัวอะไรมานำเสนอได้ก็จะดีมากเลยนะครับ ผมยินดีเล่นด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งยวดนะครับ <laughs>